รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดีค่ะอาจารย์และทุกท่านนะคะ ภาพเสียงชัดเจนค่ะโอ้ขอบคุณมากที่ช่วยกันเช็ค
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ แชร์ ไปกลุ่มต่างๆ
อย่างที่อาจารย์พูดถึงเรื่องดาวจรนะคะ มีหลายท่านนะคะที่จะสงสัยมากเลยเวลาที่เราดูดวงเนี้ยค่ะ ว่าเอ๊ะดาวจรคืออะไรทำไมถึงมีผลกับในสิ่งที่ดวงชะตาเราจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือยังไงคะดาวจร
เอา พี่หน่อยอธิบายเลย รอบนี้
อืม
เพราะเขาอธิบายกันเสร็จแล้ว
ให้อธิบายเลยใช่ไหมคะอ้าวเหรอคะ
ตอนที่พี่หน่อยไม่อยู่อ่ะ
อ่ะงั้นไม่ อ๋อโอเคงั้นไม่ถามต่อแล้วกันถือว่าได้ความรู้กันแล้วเนาะโอเคค่ะได้ความรู้แล้วงั้นนะคะ
โอ้คุณจุฑาทิพย์บอกว่าอาจารย์นักพูดหมื่นล้านนะคะ ผมพูดนะเมื่อก่อนนี้นะ ผมพูด4ชั่วโมงผมได้เงิน 1,500,000 บาท บางครั้งพูด4ชั่วโมงได้2ล้านอะไรเงี้ย นี่เรื่องจริงนะไม่ได้พูดโกหก นะผมจัดสัมมนา1ครั้งเนี่ย พูด4ชั่วโมงผมจะทำเงินได้ประมาณ2ล้านถึง2ล้าน5อย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นอันนี้ถ้าพี่กฤษดาบอกก็ดาวพุธเด่น <laughs> อันนี้คือ ผม มีทักษะในการถ่ายทอดนี่คือเรื่องที่1เรื่องที่2ผมมีองค์ความรู้นี่แหละมันเป็นหัวใจสำคัญคือถ้าเราไม่มีความรู้ เราก็จะถ่ายทอดไม่ได้นะครับหัวใจสำคัญมันอยู่ที่ องค์ความรู้นี่แหละ ถ้ามีองค์ความรู้แล้วเรามีทักษะในการถ่ายทอดมันก็จะสามารถถ่ายทอดได้นะครับ ประมาณอย่างนี้นะ
ค่ะอ่ะมีใครที่แบบว่าเราวันนี้เราลืมหรือเปล่าเอ่ยว่ามีโชคล้วนๆนะคะท่านใดเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ
โชคล้วนๆ
ก็เดี๋ยวเราพูดโชคล้วนๆก่อนต่อเลย
พูดให้อาจารย์พักดื่มน้ำก่อนนะพี่หน่อยคุยไปก่อน
เออ ใช่ให้อาจารย์พักก่อนนะคะ
เหมือนมีความฝันความฝันหนึ่งนะเมื่อกี้เปรี้ยวลองเอาขึ้นให้หน่อยฮะ
อืม เมื่อกี้พี่หน่อยก็หายไปนานเลยนะคะไม่รู้พูดกันถึงไหนแล้วนะคะ
เห็นแวบๆอยู่
ขอดูแชทสดก่อนเอ้ยแชทละ นะคะ ท่านใดที่มีความฝันนะคะก็สามารถส่งเข้ามาได้
อ๋อนี่
ค่ะ
เจอแล้วของคุณเล็กครับเปียวเจอยัง
อ๋อ
ของคุณเล็กผู้ประเสริฐเนาะสวัสดีค่ะอาจารย์คุณหน่อยและน้องแบงค์ ฝันว่าช้างเข้าบ้านสองเชือกตัวใหญ่กับตัวเล็ก
ค่ะ
คนเลี้ยงช้างบอ
อืม
โอ้
กว่าช้างไม่เข้าบ้านไหนไหนเลยเดินเข้ามาบ้านนี้โดยตรงช้างตัวเล็กเข้าถึงประตูด้านในแต่พอเปิดออกมากลายเป็นเด็กค่ะ
อืม
เฮ้ย เจ๋งนะเนี่ย
ให้อาจารย์ตีก่อนเนาะ
ไม่ธรรมดา
ถ้าอาจารย์ตีความฝันนี้ว่ายังไงดีคะ
เหมือนจะมีลูกเลยอย่างเงี้ย แต่ถ้าช้างนะ เอาใหม่ดิช้างตัวใหญ่ตัวเล็กนะ
อ่านเดี๋ยวนะ
ช้างสองเชือก
ลูกช้าง
เดี๋ยวดูหน้าจอก่อน
<chuckles> ค่ะ
ช้างสองเชือก ตัวใหญ่กับตัวเล็ก คนเลี้ยงช้าง บอกว่าไม่เข้าบ้านไหนเลยมาเข้าบ้านนี้เดินออกมาเป็นเด็กตัวเล็ก มันได้โชคนะ264 294
อืม
เอาไป
เขาบอกว่าถ้าคนฝันเห็นช้างนะคะ
264 294
ใช่ฝันเห็นช้างเนี่ยคือได้โชคแน่นอนนะคะ
เออ
อาจารย์ตีช้างเป็นก็คือสอง ช้างสองเชือก ช้างก็คือให้เป็นตี หน่อยตีเป็นอย่างนี้นะคะ
95 96ก็ได้
สอง ใช่ใช่295นะคะแล้วก็297เออ7ไม่ได้เนาะ7มันต้องเดินเดินแล้วก็พรมน้ำถึงจะเป็น7ขอเป็น295นะคะ แล้วก็พี่เล็กนะคะก็ซื้อทะเบียนบ้านก็ได้หรือว่าเลขที่บ้าน แต่ส่วนมากจะออกเลขที่บ้านเนาะ
พี่เล็กบ้านเลขที่อะไรเนี่ยต้องบอกมาเลยเนี่ย ด่วนเลยเนี่ย
แล้วก็อายุนะคะอายุของพี่เล็กเองนะคะ
พี่เล็กผู้ประเสริฐนี่พี่เล็กบางแคหรือเปล่าเนี่ยใช่ป่ะ ใช่ป่ะเนี่ย
ชื่อจะซ้ำกันเยอะนะคะเพราะว่า
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้เหมือนกันนะ
ลูกศิษย์ของอาจารย์จะเยอะมากนะคะ อาจารย์อธิบายคำว่า358นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ทราบแต่ว่าคลิปเรามีแล้วนะคะแล้วก็
ให้ไปดูคลิปดีกว่าในช่อง
อธิบายไปในคลิปแล้วนะคะ
YouTube จะได้ฝึกได้ ในช่อง
ค่ะ
YouTube อาจารย์กฤษณะกด playlist นะธรรมะธรรมนิมิต EP ที่8เนี่ยผมพูดจนจำได้เลย
เปียเอาคอมเมนต์เดิมลงได้แล้วครับ
เข้าถูกไหมคะ พี่จุฑาทิพย์เข้าถูกไหมคะเข้าถูกไม่ถูกยังไงบอกกันด้วยเพราะว่าจะได้แนะนำได้นะคะเพราะว่าบางทีเราบอกไปว่าไอ้ playlist บางคนไม่เคยกดเข้าไปดูเลยอย่างมีท่านหนึ่งนะคะเขามาคอมเมนต์เลยว่าทำไมลงดวงปี63ให้ผมดูเขาว่าอย่างนี้นะคะก็เลยงงว่า
โอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลย
<laughs> ทำไมไม่ดูปี64เขาว่าอย่างนี้ใช่ไหมหน่อยก็เอ้ยงง เอ๊ะอ๋อคือพี่เขาไม่ได้กดติดตามเออใช่มันไปเด้งที่
ไปดูคลิปเก่า
ยูทูบของเขาแล้วเขาก็ไปดูใช่อะไรอย่าง
ลงไว้นานแล้วนะครับคลิปนั้น
อืม
นี้นะคะนี่แหละคือค่ะคือเวลาที่เราเข้าไปดูของอาจารย์นะคะเราต้องกดติดตามด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะถ้าเราไม่กดปุ๊บเนี่ยคือคลิปมันจะเด้งไปไม่รู้วันไหนก็คือไม่อัปเดตนะคะ พี่เขา
อืม
บางทีระบบมันเด้งแบบตัวเก่าขึ้นไป
ก็โวยวายใหญ่เลยผม ใช่ ผมอยากรู้ปี64ทำไมมาปี63อะไรอย่างนี้นะคะสมัยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์จองได้วันไหนคะก็คือตอนนี้สามารถนะคะ
เริ่มเลย
เริ่มได้เลยค่ะไปที่ LINE @opendao
เพราะจะทยอยจัดส่งนะครับ
ใช่ บอกไปแจ้งน้องอุ้มนะคะบอกว่าน้องอุ้มคะพี่อยากได้หนังสือกี่เล่มอยู่จังหวัดอะไรนะคะแล้วก็เขียนรายละเอียดให้เรียบร้อยส่งที่อยู่ให้น้องด้วยนะคะเราแจกฟรีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดนะคะเราขอเก็บค่าพัสดุก็คือเพราะว่าบางคนเนี่ย100เล่มเนี่ยมันค่อนข้างหนักนะคะเพราะว่าเราก็คิดตามจริงนะคะว่าถ้าส่งไปต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะแต่ถ้าอยู่กรุงเทพท่านเดินทางมารับได้ก็มารับที่นวมินทร์98ได้ค่ะ
คุณ VSS ถามว่าอาจารย์คะหนูขอถามหน่อยค่ะถ้าหนูถือศีลแปดแต่หนูดูข่าวแล้วจิตใจหนูไม่เป็น อะไรดูได้ไหมคะ
ก็ ไม่ควรดู นะเพราะเวลาดูไปอ่ะมันก็จะมีเรื่องเข้าไปรบกวนจิตใจนั่นแหละมันไม่มีทางที่จะไม่รู้สึกอะไรอ่ะมันก็จะรู้สึก
อืม
แน่ๆหรือบางทีดูข่าวแล้วคั่นโฆษณาเอาโฆษณาอุ้ยอยากได้นี่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะมัน ก็ตัดทิ้งให้หมดมันจะได้สงบไง อย่างที่บอกให้จิตใจมันสงบนะครับ
คุณกฤษดานะครับ ขอเป็นแฟนขอแต่งงานใช้ทลิโทเลิกได้ไหมครับ
ได้เลยถูกต้องเลยแล้วก็คือจริงๆเวลาสมมุตินะถ้าอย่างมี คนมาดูดวงกับผมจะแต่งงานกันเนี่ยผมก็จะเอาดวง คู่มาแล้วก็ดู วันเวลาทั้งคู่นะครับ บางคนต้องใช้ฤกษ์อื่นนะก็มีบางคนต้องใช้โจโลฤกษ์เลยนะ อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีเงื่อนไขของดวงดาวด้วยอะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้เราได้ใช้ได้ถูกต้องอะไรเงี้ยนะ อย่างขอเป็นแฟนใช้ทลิตโทนี่ก็ได้ขอแต่งงานก็ได้นะครับ
มหัทโนฤกษ์เหมาะแก่การเปิดร้านใช่ไหมครับ
ได้เลยเพราะว่ามหัทโนเนี่ยเป็นพระศุกร์เป็นเจ้าฤกษ์ก็เป็นฤกษ์เศรษฐีเป็นโภคทรัพย์ฉะนั้นกิจการการค้าธุรกิจการค้านักธุรกิจเปิดโรงงานเปิดอะไรเงี้ยก็ใช้อันนี้ได้เลยนะ
คุณกฤษดาบอกว่าผมลัคนาโจอะไรเนี่ย ผมรักโจโลจันเพชรชฆาต
เอาฤกษ์กำเนิดเนี่ย
อ๋ออาทิตย์ราชาชีวิตคล้ายๆอยากได้อะไรก็ต้องวางแผนและจู่โจมเสมอเลยครับไม่ค่อยจะมีใครใส่พานมาให้
<chuckles>
จำเป็นต้องเข้าใจและยอมรับ555เนาะ
ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นต้องไป ข่มขวัญด้วยนะ
อือฮึ อาจารย์ได้ภูมิปาโลชีวิตมั่นคงเป็นปึกแผ่นวาสนาดี
อ๋อครับนั่นแหละ อันนี้แหละก็คือ
ครับ
ในเชิงโหราศาสตร์เนี่ยมันสามารถประเมินได้ประเมินสภาพชีวิตแล้วอย่างถ้าพี่กฤษณารู้ว่าเราเป็นโจโรฤกษ์เนี่ยในฤกษ์กำเนิด แล้วก็วางแผนอะไรก็ทำให้มันถูกฤกษ์ของเราอะไรเงี้ยนะมันก็จะดี นะ
อันนี้ถือว่าได้ความรู้มากเลยนะคะเนี่ย
หรืออย่างผมเนี่ย ถ้าใกล้ดินใกล้น้ำอย่างเงี้ยยิ่งดีนะทำอะไรให้มันสัมผัสพื้นดินซื้อบ้านก็เอาให้มีพื้นที่พื้นดินสนามหญ้าอย่างเงี้ยมันจะยิ่งดี
งั้นแสดงว่าอาจารย์ถ้าซื้อบ้านอาจารย์ต้องข้างหลังเป็นภูเขา
เดี๋ยวคราวนี้จะหาแบบว่า
ใกล้ดิน
เอาอย่างนี้เลยเอาบ่อน้ำด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ เป็นภูเขาทุ่งนา หน้าบ้านเป็นแม่น้ำอะไรอย่างนี้
เออมันคล้ายๆฮวงซุยเลยนะ
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs> ข้างหลังเป็นภูเขา ข้างหน้าเป็นแม่น้ำ
<laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้น
อะไรเงี้ยเลยนะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะไม่ใช่ค่ะ
เออนะ
มันคือเดี๋ยวนี้เขามีนะบ้านจุดหลังภูเขาแล้วเปิดมาตอนเช้า อะไรอย่างนี้
เออมันก็ต้องอย่างนั้น นะ เอายังไม่ได้ธรรมะธรรมนิมิตเลย
อาจารย์เดี๋ยวนะจะเอามาไหนบ้างนะ โอเคเอาธรรมะก็ได้ครับอาจารย์ สักหน่อยจะได้รู้อยู่
มีชัยภูมิเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องฤกษ์เนี่ยมันน่าสนใจนะเนี่ย
อืม
เอาไหนดีล่ะ
อยากฟังอันไหนคะ
ให้อาจารย์พักแป๊บนึง
อยากฟังอันไหนเอ่ย
ให้อาจารย์พักแป๊บนึง
อืม
ระหว่างธรรมะกับโหราศาสตร์
เออ
อยากฟังธรรมะหรือว่าโหราศาสตร์ดีแต่หมายว่าน่าจะฟังโหราศาสตร์กันเยอะนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยดูดวงรายเดือนแล้วก็รายสัปดาห์ของเราแต่ว่ายังไม่เข้าใจคำศัพท์นะคะคำศัพท์ของโหราศาสตร์หลายท่านมากๆอย่างลัคนากับราศีเงี้ย
ใช่
ยังไม่เข้าใจนะสมมติว่าเราอธิบายไปทุกคลิปแต่ก็ยังมีคนก็แบบไม่เข้าใจอะไรเงี้ยหมายว่าที่ว่าอันเนี้ยถ้าเรารู้พื้นฐานเราก็จะเข้าใจเวลาที่อาจารย์อ่านคำทำนายมานะคะ
ครับเหมือนเมื่อกี้ครับที่อาจารย์พูดเกี่ยวกับฤกษ์ต่าง
ยิ่งถ้ารู้เรื่องฤกษ์ยิ่งดี
อืม เดี๋ยวต้องกลับ
ยิ่งดี
ๆยังผมยังไม่ค่อยรู้ชื่อเลย
ไปดูมั่งละค่ะ นี่ อย่างพี่หน่อยก็ยังไม่ได้ดูดวงตัวเองนะคะว่าอยู่ฤกษ์ไหนเหมือนกันนะคะเนี่ยเ
ครับ
อืม
ดี๋ยวต้องกลับไปดูนะคะ
อืม
เพราะบางทีเราไม่ได้ไป
ทุกคนมี ทุกคนมีฤกษ์เกิดเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
มีเนี่ยมีหมดอ่ะเพราะเขายึดดาวบนท้องฟ้าไง
อืม
นี่แหละ พักแป๊บหนึ่งสนทนากันไปก่อน
พักแป๊บหนึ่งสนทนาไปก่อนนะคะ
อะไรดีขอเป็นแฟน
อยากรู้เรื่องอะไรสอบถามกันมาได้เลยค่ะ อันนี้ก็ครบ9ฤกษ์แล้วนะคะ มันจะมีไหมคะอาจารย์ที่บางคนอ่ะแบบ อย่างบางคนเนี่ยอยากรู้อ่ะที่เขาเป็น เพชฌฆาตที่แบบว่า ทหารเนี่ย เขาจะต้องมีดาวอะไรเด่นคะ
ต้องมีดาวเนี่ยก็
ที่แบบโหดใช่แบบประมาณว่า
ดาว พระอังคารอย่างเงี้ยแบบที่เป
อ๋อ็
นนักรบเป็นจิตใจฮึกเหิมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ก็ต้องเด็ดเดี่ยวใช่ไหมคะ
เด็ดเดี่ยวกล้าได้กล้าสู้อะไรอย่างเงี้ยนะ เพชฌฆาตหั่นปลาก็ได้นะเคยเห็นแม่ค้าที่ตลาดว่า
อ้าวบอกนี่ใช่ๆหนูกำลังจะบอกว่าเพชฌฆาตไม่จำเป็นว่า
เออเพชฌฆาตหั่นปลา
เพชฌฆาตปลาดุก
ต้องฆ่าคนนะ อาจจะแบบว่าเปิดเป็นพ่อค้า
เออ
เป็นโรงฆ่าสัตว์
เออ
เป็นโรงฆ่าสัตว์เป็น
นั่นแหละ
ฆ่าปลาฆ่าหมูอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ อาจารย์เห็นเขาหยิบปลาขึ้นมาพอทุบปักแล้วก็เลื่อยฟับฟับฟับโอ้โห
ชึดเลย อันนี้แสดงว่า
นี่ก็เพชฌฆาต
เขามีดาวอังคารเด่นใช่ไหมคะ
จิตใจต้องเด็ดเดี่ยวนะเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ